อ่ะหลังจากเราได้คิริเอล C12 เดี๋ยวเราจะลอง test กันหน่อยว่า skill แต่ละ skill มันทำอะไรได้บ้าง
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add LINE Junebiko
ให้เห็นภาพกันเลยตีธรรมดาถ้าอัพตีธรรมดาก็จะตีติดอัมพาตโอกาส 35% skill แรกขจัด debuff ทั้งหมดเพิ่มปริมาณความเสียหายตามจำนวน debuff ที่ขจัดออกสูงสุดแค่4 stack ยิงศัตรูเป้าเดี่ยวครับเป็น skill เป้าเดี่ยว damage 2ครั้งและถ้าเราอัพข้ามขีดจำกัดเลเวล2ก็จะมีโอกาสที่จะ ยิงอีกทีนึงนะเหมือนเดลโลนกระโดดประมาณนั้นถ้าอัพ skill นี้ก็จะได้ปริมาณความเสียหายเพิ่มจาก220เป็น267นี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วก็ฝนดาวตกศัตรูทั้งหมดอัมพาตนะครับ skill นี้ติดอัมพาตต่อเนื่อง2 turn ความเสียหายทะลุทะลวง2ครั้ง 57% ของพลังโจมตีเวทแล้วก็ถ้าอัพ skill นี้ก็อัมพาตเป็น 35% แล้วก็ damage เพิ่มมา10 เปอร์ส่วน passive ตนเองจะได้รับความเสียหายไม่มีผล3ครั้งอำนาจก็คือเลือดเหลือ1แล้วก็จะเป็นเกราะแทนอำนาจทำงานเนี่ยจะได้โล่ป้องกัน 155% ของพลังเวทของผู้ร่าย3 turn ก็คือเป็นโล่ครับพอเลือดเราหมดปุ๊บโล่ก็เด้งเพิ่มพลังโจมตีตามสัดส่วนความเร็วก็คือเหมือน passive ของโคครับความเร็วจะต้องประมาณ77อ่ะความเร็ว77น่าจะเหมือนเดิมคุ้มกันควบคุมการเคลื่อนไหวก็คือการ CC แต่ว่าต้องข้ามขีดจำกัด6ก่อนนะปริมาณดูดซับโล่เป็น 155 ของพลังโจมตีเวทก็คือ C6 อะครับนี่155พันธมิตรทั้งหมดเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทตลอดเวลาอันนี้เหมือนเป็นตัวมา buff ให้เพื่อนสายเวทเดี๋ยวมาลองดูว่ามันดีจริงๆไหมเดี๋ยวพาไป test แบบ test skill ก่อนแล้วกันใส่เป็นยอนฮีคิริเอลออลี่จะมา buff อันนี้จะมี buff ของออลี่นะ buff ออลี่เป็น cri กับความเสียหาย cri ให้กับแถวหน้ายอนฮีก็เอามา buff พลังโจมตีเวทเพิ่มเดี๋ยวผมจะเปิดด้วย skill test skill ไหนก่อนดี skill ข้างบนก่อนแล้วกัน
ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ สวย
skill บน
หมู่ดาวตก
ยิงติดอัมพาตปึ้ม นี่ก็จะติดอัมพาตมีโอกาสติดอัมพาตทั้งหมด skill ที่2ก็คือจะยิง
แห่งดาว
เป้ง1
ก่อตัวแล้ว
เป้ง2ประมาณนี้2 skill
อย่างสง่างาม
เข้าใจง่ายๆอันนี้ก็เป็น skill ให้ดู skill ก่อนแล้วทีเนี้ยผมจะมาบอกข้อเสียของ skill นี้ skill นี้ข้อเสียมันคือมันจะยิงไม่ติดติดเกราะติดอมตะติดทุกอย่างไม่ทะลุครับ ดูนะ
สอนแสงดารา
อึ้งไม่มี damage กริบ
ลมแห่งทะเลทราย
กริบเลยช็อตนี้
ดวงใจแห่งราชสีห์
แต่ skill นี้มันทะลุนี่แหละข้อเสียของมัน ตอนนี้ใน PVP ผมก็เลยคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เฉยๆอาจจะเป็นตัวเอามายืน buff เฉยๆก็ได้ใน 33 อาจจะเก่ง แต่ต้องเปิดด้วย skill นี้มั้งก็รอดูครับ บางคนบอกว่าตัวเนี้ยเอาไปตีบอส patch หน้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอเขาว่ากันว่ามันคือใครคนนั้น ก็ถ้าใครถามว่ามีต้องของมันต้องมีไหม ผมว่า C2 C2 กำลังดี C2 เพราะอะไร C2 เพราะมาเอาหินอันนี้ยังไงล่ะ หิน skill ตรงนี้ แล้วก็ C2 มันจะปลด skill แบบ C2 มันปลด skill นี้ด้วยให้มันยิงต่อเนื่อง ก็ยังดี C2 ก็สรุปว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หรือมันอาจจะดีตอนมาฟาร์มฝันร้ายกันนะ ผมลองแบบไม่มีคีไม่มีอะไรเลยดิ ไม่รู้ไหวเปล่า เดี๋ยวผมมาลองยิงให้
ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ สวยมาก หมู่ดาวตก จงโปรยปลาย
โอเค ไม่มีภาพ ต่อให้ทำคีร้อยก็ไม่ตาย ไม่น่าจะตายอยู่ดี ฟาร์มไม่ได้ครับวันนี้ อัปเดตอะไรมาอีก คริสหนึ่งนะ ผมมาลองให้ ลองกับอันนี้เลยดีกว่า ทีมถึกยังเคิลนี่ดีกว่า อยู่เดียวกัน เดี๋ยวจะลองทีมเดทตัวคริสให้ดูนะ ขอเลือกตัวก่อนมิล่า
การบัญชาของ
นอก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรดี เป็นอลิสแล้วกันง่ายๆ
ตายต้องเปลี่ยนไอ
ไม่ต้องคิดเยอะอัพ patch มาตัวนี้ buff มาบอกว่าเมื่อฆ่าด้วย skill ดังกล่าวจะได้รับโล่เท่ากับพลังโจมตีกายภาพเหมือนกัน2 skill ตัวนี้ก็ควรมีติดไว้ C2 ก็ยังดีครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันโหดขึ้นไหม แต่ผมว่าไม่ว่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอยู่ดี ในความคิดนะ
เฮ้ย ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า หน่อยสิ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ติดเดท ติดเดท4ตัว
แห่งความสิ้นหวัง
ตอนนี้เกาะน่าจะใกล้หมดแล้วนะ
เชื่อ
เดี๋ยวดูว่ามีตัวไหนตายไหม
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้
ไม่มีแล้ววะติดเดท5ตัว ตายไป1
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
หน่อยสิ เฮ้ย อย่า แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
นี่ดูเกาะขาวนะ เกาะขาวมีอยู่ประมาณนี้
อย่า อย่า
ลำยาวๆ
เฮ้ย
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล ลงนรกไปซะ
บึ้ง เก็บไป1เนี่ย เกาะมาละ เห็นนะ
พบช่องโหว่ ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลง
เพื่อการฟื้นฟูโลก
เกาะ ดูเกาะ ดูเกาะ
เงียบสงบ จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพอย่า
ก็คือมันจะได้เกาะมา แค่นั้นเลย แต่คำถามคือ ตอนเนี้ย ก็ไม่ได้ทำให้มันแตกต่างอะไรจากเดิม เพราะว่า ถ้าเราไปเจอพวกไคหรือว่าเจอตัวอะไรที่มันเด้งเกิดขึ้นมา แล้วมันซัดเราต่อเราตายปุ๊บเราเป็นอมตะพอเราเป็นอมตะเราก็เกาะก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วไงมันก็ไม่ขึ้นมาอยู่ดี อมตะ2 turn ใช่ปะล่ะ
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้าพบช่องโหว่
แต่ถ้าสมมุติว่าเราลงหอหรือว่าลงด่านอาจจะมีผลนะแต่ใน PVP ผมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยน อ่ะเห็นเกาะปะ
ได้ลิ้มรสพลังแห่งความมืดหนำใจหรือยัง
สรุปว่าตัวนี้ buff มาในความคิดผมก็
ได้ลิ้มรสพลังแห่งความมืด
คิดว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมแค่อาจจะผ่านหอหรือว่าผ่านด่านอะไรง่ายขึ้นได้โล่มาช่วยซับ
หนำใจหรือยัง ได้ลิ้มรสพลังแห่งความหนำใจหรือยัง
damage อาจจะตายยากขึ้นในหอแต่ใน PVP ไม่ไหวครับยังไงก็ไม่ไหวเหมือนเดิมโดนโซ่เดียวตายปุ๊บมาเป็น phase อมตะแล้วก็โล่พวกนี้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าตายไปแล้วไงอ่ะหลังจากที่ผมรีวิวคิดกับตัวชื่ออะไรนะคิริเอลเหรอคิริเอลไปแล้วก็ใครมีวิธีการเล่นหรือว่าอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับรอฟังอยู่รอฟังและทำตามอยู่คำแนะนำพี่ๆผมจะเก็บไปลองหมดทุกคนแหละยังไงก็ขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ